ช่วงนี้กระแสเพลง RS Grammy ก็กลับมาเหมือนยุคตอนที่ผมยังเด็กๆผมจำได้เลย คือสองค่ายเนี่ย RS Grammy ก็จะสลับกันปล่อยเพลงกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยก็จะแย่งกันปล่อยเหมือนกันนะRS ปล่อย cover มา ทางฝั่ง Grammy ก็ปล่อย cover มาใช่ไหมอันนี้ก็เห็นว่า collab กับทางค่ายนะครับหลายๆค่ายอยู่เหมือนกัน ทางฝั่งของแกรมมี่ก็จะเป็น น้องๆในสังกัดของเครือแกรมมี่เนี่ยแหละมาทำดนตรีกันใหม่เอาเพลงเก่าๆมาทำใหม่ครับและนี่คืออย่าพูดเลยครับ ตอนนี้พร้อมแล้วครับในช่วงนี้ครับบ่าย 2:35 น.โดยประมาณครับวันนี้เรามีนัดพูดคุยกับน้อง TINN นะกับซิงเกิลใหม่ของน้องด้วยในช่วงนี้ครับกับ Star Say Hi และตอนนี้น้องมาแล้วครับสวัสดีครับ TINN
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อาโปสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะฮะทานข้าวยังฮะ
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับพี่ทานยัง
เรียบร้อยเพราะว่าวันนี้
<chuckles>
พี่ทานแล้วนะราดหน้าหมี่กรอบนะครับ
โอ้โห
หมูหมัก
<chuckles> ดีครับ <chuckles>
ก็ วันนี้ก็ต้องลุยหลายคลื่นอยู่เนาะ
ครับผม
นะครับมาพูดคุยกับเราวันนี้ก็แวะไปหลายๆที่แต่วันนี้มาถึงคิวของเรานะฮะ Star Radio Thailand ก่อนอื่นครับ TINN ทักทายคุณผู้ฟังชาว Star Radio กันก่อนทั้งหน้าสดและก็ที่ 91 MHz ฮะ
ได้เลยครับสวัสดีครับทุกคนผมชื่อว่า TINN นะครับเป็นศิลปินจากค่าย Holy Fox ครับผม
นะครับ TINN TINN
ครับใช่ฮะ
อันนี้เป็นความตั้งใจว่าจะต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิด TINN เฉยๆจะไปซ้ำคนอื่นหรือเปล่า
จริงจริงๆตอนต้องบอกว่าชื่อเนี้ยจริงๆอ่ะผมชื่อจริงๆถ้าเขียนในบัตรประชาชนผม TIN นะแต่ว่าผมมานามสกุลณภาลัยผมเลยเติมตัว
อ่ะ อ๋อเหรอ
N อีกตัวเข้าไปพี่ <chuckles>
อ๋อ มันก็เลยกลายเป็น TINN แล้วก็หนูอีกตัวหนึ่งคือนามสกุล
อ่า
ใช่ไหมนภาลัย
ประมาณนั้นประมาณนั้น <chuckles>
มันเป็นตัว N N ข้างหน้าไงนภาแล้วก็เลยกลายเป็น TINN
ครับเป็น N ใช่ครับ
เราเคยพูดคุยกันไหม TINN
น่าจะยังไม่เคยนะครับ
น่าจะยังเนาะถ้าเกิดศิลปินทุกท่านที่ต้องผ่านมือพี่ทุกคน
ครับพี่ เอาละ <chuckles>
ผ่านเสียงพี่ทุกคนเอาพี่เพราะพี่จะจำทุกคนได้นะเหมือน TINN เราจะไม่เคยแต่ว่าเราอะเปิดเพลง TINN บ่อย นะเพราะ TINN จะส่งเพลงให้เรามาเรื่อยๆเนาะ
โอ้ขอบคุณ ขอบคุณมากครับพี่
ก่อนอื่นทบทวนกันก่อน TINN ตอนเนี้ย TINN มีซิงเกิลในสังกัดของ Holy Fox กี่เพลงละ
คิดว่านะครับน่าจะถึง10เลยนะครับพี่10เพลงนะน่าจะ
เอาสัก 4-5 เพลงที่พูดถึงแล้วทุกคนนึกถึง TINN
ก็เพลงที่ทุกคนน่าจะพอรู้จักก็คือเพลงแรกคือวันที่เธอไม่อยู่นะครับ วันที่เธอไม่อยู่แล้วก็มีเพลงเศษนะครับที่ร้องกับน้องเอิร์ธภัทรวีครับแล้วก็มีเพลงใช้เวลา ใช้เวลา
อืม
น่าจะ 3เพลงนี้น่าจะมีโอกาสน่าจะได้
อันนี้จำได้ อ่า เศษความรักยังอยู่ใช่ไหม
ใช่
อ่านะครับที่ร้องกับน้องเอิร์ธนะครับก็เป็นสองเสียงที่มันลงตัวดีนะเพลงนั้นน่ะนะครับก่อนหน้าเพลงที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้คือเพลงอะไร
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลย ก่อนหน้าเพลง
ใช้เวลาใช่ไหม
ใช่เพลงก่อนหน้าชื่อเพลงว่าใช้เวลาครับพี่ใช่ครับ
มันเป็นเหตุผลต่อเนื่องหรือเปล่าที่มาถึงเพลงนี้ที่เรามาพูดคุยวันนี้กับเพลงที่ชื่อว่าถึงเวลามันใช่กันไหมมันซิงก์กันไหมหรือว่าเป็นซีรีส์เดียวกันหรือเปล่า
จริงๆมันเป็นเพลงที่อยู่ในจะบอกว่าเป็นซีรีส์เดียวกันก็ได้ครับผมเขียนในช่วงเวลาคล้ายๆกันใกล้กันแต่ว่า
อ่ะ อืม
เหตุการณ์ของเพลงวันเนี้ยชื่อเพลงว่าถึงเวลาเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ก่อนที่จะไปเพลงใช้เวลา
อืม อ่า
ในเพราะว่าจริงๆแล้วมันถึงเวลามันคือการยอมรับความเจ็บก่อนแล้วเราก็ฟูมฟายอะไรไปแต่ว่าใช้เวลาเนี่ยคือเราอยู่กับความเจ็บแล้วเราก็
อืม
ต้องใช้เวลากับมันจนกว่าทุกอย่างจะดีขึ้น อย่างนั้นนะครับ
อืม ก็คือถ้าจะให้ได้มูสได้อารมณ์ก็ไปฟังใช้เวลาก่อน เอ้ยใช่ไหม
ต้องฟังเพลงนี้ก่อน <chuckles> ฟังถึงเวลา
ต้องฟังเพลงนี้ก่อนต้องถึงเวลาก่อน
เพลงถึง ใช่
แล้วค่อยไปฟังใช้เวลาต่อ
ใช่ใช่ครับ
ดังนั้นมาพูดถึงเพลงนี้ครับที่เราต้องไปฟังก่อนซีรีส์นี้ซีรีส์เวลา <laughs> พี่ก็ลงเลยเฮ้ย
ครับ
อันแล้วก็เวลาเว้ยอันนี้ก็เวลาว่ะ
<chuckles>
มันเป็นยังไงวะอ่ะโอเคดังนั้นเราต้องฟังเพลงนี้ก่อนถึงเวลาอย่างที่ตินบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันแต่งใน
ครับพี่
ช่วงเวลาเดียวกัน
อืม
ใช่ไหมมันแต่งกันต่อเนื่องเลย
ใช่ ครับ
แต่เราปล่อยอันนู้นก่อน อารมณ์เหมือน Beyond เหมือนกันนะอารมณ์เหมือน
ใช่ครับ
Beyond เหมือนกันนะเวลาแบบดู
<chuckles>
episode ต่างๆกลับไปอ้าว Beyond กลับไปถึงเพลงนี้ถึงเวลา
ครับ
concept ไอเดียเพลงนี้มันมายังไงหรือเพลงไหนใช้เวลาเขียนก่อน
จริงๆอะเพลงถึงเวลาเป็นเพลงที่เขียนออกมาก่อนแต่ว่าเขียนจบประมาณหนึ่งแล้วด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าใช้เวลาเนี่ยผมเป็นเพลงที่เขียนเสร็จหลังจากนั้นนิดเดียวแต่ว่า
อ่ะ อ่ะ อืม
ตอนนั้นน่ะพี่แว่นพอดีว่าพี่แว่นแว่นใหญ่เป็น produce ผมครับแล้วผมก็รู้สึกว่า
อ่า
คือแกบอกว่า TINN ตอนเนี้ยอินกับเพลงไหนอะไรเงี้ยผมอินกับใช้เวลาก่อนเพราะว่าช่วงนั้นผมเล่นคอนเสิร์ตบ่อยๆแล้วเจอแฟนคลับที่อยู่ในช่วงเวลาแย่ๆเยอะคือทุกครั้งเลยจะมีทุกคอนเสิร์ตจะมีคนร้องไห้แล้วมาหาผมอะคือโดยบังเอิญนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า อืม อืม อืมอืม <laughs> อ่าอ่าอ่า
ผมก็เลยคิดว่าอยากจะ ต้องเอา message นี้ออกไปก่อนก็เลยใช้เพลงใช้เวลาแค่นั้นเลยครับนั่นคือทำไมถึงปล่อยไว้ก่อนแต่เพลงถึงเวลาตอนนี้ก็ถึงเวลาปล่อยแล้วครับ
อืม
<chuckles> ย้อนกลับไป
อ่าคืออย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติเนาะเวลาเรา on tour เนี่ยเราจะไปตามร้านส่วนมากก็จะเป็นผับบาร์
อืม
คอนเสิร์ตต่างๆก็จะเป็นคนรวมอารมณ์ส่วนใหญ่อะคนที่ไปผับไปบาร์ เอาจริงๆนะ 80% คือคนที่ไม่สมหวังความรัก
อืม
ชีวิตมันเศร้าขอเล่าเข้มๆ
ว่าไงก็ได้
<laughs> ประมาณนั้นมันก็เลยทำให้หลายๆคนอ่ะรู้สึกว่ามัน
<laughs>
down แล้วก็มาพูดคุยกับเรา
อืม
เราเลยได้เป็นเพลงเราเลยขอใช้เวลาไปก่อน
ใช่ใช่
เลยมาถึงเวลานี้ก็คือถึงเวลา
ถึงเวลา ครับ
Situate เนื้อหา ของเพลงเนี้ยถึงเวลา ที่มันพูดก่อนใช้เวลามันเล่าขยายหรือว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น
จริงจริงๆเรียกว่ามันเป็นเรื่อง จะคนละเรื่องก็ได้ครับแต่ว่ามันเป็นความจริงบางอย่างที่
อ่า อืม
ผมเคยเกิดขึ้นในชีวิตผมก็ได้หรือว่าผมเห็นจากคนใกล้ตัวจากพี่จากน้องที่เห็นว่า
อ่า
บางครั้งอะ
อืม
เราเห็นอยู่ว่าความรักเหล่านั้นมันพังไปแล้วหรือว่าความสัมพันธ์เราแล้วมันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราดันมีความหวังลมๆแล้งๆที่จะเหมือนหลอกตัวเองไปวันๆอะ
อืม อ่าอ่าอ่า
ถูกไหมแล้วสุดท้าย
ดื้อดื้ออารมณ์ดื้ออ่ะ <chuckles> รั้นอ่ะ
เออใช่ครับสุดท้ายใครบอกไงก็ตามเนี่ยก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกแล้วก็วันหนึ่งอะ
อ่า
เวลามันยาวนานจนเกินจนเวลาเนี่ยเป็นตัวบอกเราเองว่าเออ
อืม
มันเป็นไปไม่ได้หรอกสิ่งที่รออยู่ไม่มีนะอะไรเงี้ยมันคือที่มาเพลงนี้ครับ
อืม อืมก็คือมันเป็นอารมณ์ของคนที่แบบ คือสถานะในเวลานั้นมันคือมันเลิกกันแล้วเนาะ
อืมจริงจริงๆต้องบอกว่ามันมีสองแบบเลยพี่คืออย่างของผมอะเป็นแบบที่พี่พูดแหละว่าแบบ
ใช่ไหม อ่าอ่าอ่า อ่า
เป็นความรักจากคนหนึ่งที่มันจืดชืดจางไปแล้วเรายังรอว่าเขาจะกลับมาใช่ไหมกับอีกแบบหนึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
ยังรักกันอยู่แต่ว่าด้วยความที่รักกันเนี่ยรักกันเกินไปอะทำให้กลายเป็นทำร้ายกันคาดหวังกันจนคำพูดคำจาจนอะไรทำให้ความรักเนี้ยมันร้าวจนมันพังจนมันกลับมาไม่ได้แล้วมันมีสอง
อืม
situation
อ่า
ครับ
ถึงเวลาเนี่ยมันมีสองเหตุการณ์อยู่ในเพลงนี้
เออ ครับ
ก็คือเหตุการณ์แรกเนี่ยมันคือแบบ มันรักกันมานานบางทีมันจืดๆจางๆห่างๆกันไป
อืม
ใช่ไหม
อืม
อารมณ์เหมือนอะไรนะความรัก7 ปีอ่ะมันจะไม่มันจะจบไม่ค่อยสวย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือมันอยู่กันนานๆแล้วแบบมันจางกันไปเรื่อยๆคือพอมันเป็นอย่างนั้นอ่ะมันก็เลยเลิกกันเพราะว่ามันจืดมันจาง
อืม ครับ ครับคือคนรออะคนรอมันก็จะรอด้วยความ
ใช่ไหม เออ
เขาเรียกอะไรหวัง
เออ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 
ลมๆแล้งๆทั้งๆที่รู้ว่าลมๆแล้งๆแล้วมันก็เจ็บวนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
คือมันมีคนแบบนี้อยู่ ในโลกนี้เยอะครับซึ่ง
มีมันมี
คืออยากให้เพลงนี้เตือนสติว่า เออถอยออกมาดูดีๆนะว่าสิ่งที่รออยู่มันมีจริงไหมอะไรเงี้ยถ้าไม่มีอะยอมเจ็บแล้วจบเถอะ เออแค่นั้นเอง
เออ
ครับผม
เอออันนี้คือ situation แรกกับ part ที่สองก็คือ
ครับ อืม
ทะเลาะกันระหองระแหง นี่คือยังอยู่ในการคบกันอยู่ใช่ไหม
ครับคือมันจะระหองระแหงก็ได้นะเหมือนหรือว่ามันเป็นความรักที่รักกันมากแล้วแบบ
อืมอืม
ด้วยความสนิทด้วยความอะไรกันมากเวลามันทำให้เราลืมตัวเผลอพูดอะไรก็ตามคาดหวังเกินไปอะไรเงี้ยทำให้มันเจ็บกันทั้งคู่ครับ
อ่า คือพูดง่ายๆไม่รักษาน้ำจิตน้ำใจกันเลย
อืมจะว่างั้นก็ได้
ประมาณนี้
ครับ
อืม มันพออันเนี้ยเราตั้งใจไหมว่าให้มันมีสองเหตุการณ์อยู่ในเพลงเดียว
อ๋อจริงจริงๆมันไม่เชิงว่าเป็นเหตุการณ์หรอกครับผมแค่คิด
อืม
เนื้อเพลงที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่อง
อืม
แบบเนี้ยว่า คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี้ยจะนึกว่าไงอย่างท่อนแรกอะสุดท้ายเวลาก็บอกฉันว่าคงไม่มีวันนั้นวันที่รักเราเป็นเหมือนก่อนวันที่เธอจะกลับเป็นเหมือนเดิมมันใช้ได้กับ2 เหตุการณ์เลยก็คือ
อืม อืม
คนสมมุติคนที่รออยู่ก็คงว่าเออสุดท้ายมันคงเธอไม่กลับมาแล้วหรือว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์คู่กันน่ะก็จะแบบเออสุดท้ายเราคงจะไม่สามารถกลับมารักกันได้แล้วแม้ว่าเรายังอยู่ตรงนี้ด้วยกันด้วยครับด้วยซ้ำครับ
อ่า เออ อ่า อืมอืมอืม อืม ก็คือเหมือนแบบว่าเอ๊ะ มันไม่ใช่แล้วมั้ง ก็เลย
อืม
ทะเลาะกันก็เลย เอาด้านไม่ดีเริ่มปล่อยออกมา <laughs> เออ
อืม <chuckles> ว่างั้นก็ได้
เริ่มทะเลาะกันละ เริ่มทะเลาะกันละมันก็เลยเป็นเหตุผลแบบนี้
ครับ
เลยกลายเป็นว่าเพลงนี้เลยจะต้องมี สองคนที่มาถ่ายทอด เพลงนี้
อืม
ใช่ไหมหรือว่าเราตั้งใจอยู่แล้วว่าต้องมีคนมาช่วยร้องเพื่อให้ได้อารมณ์อีกมูดหนึ่ง
ครับ จริงๆผมคุยกับพี่แว่นใหญ่ไว้ว่าเพลงเนี้ยตอนแรกอะ
อืม
เวอร์ชันแรกเป็นผมร้องคนเดียวแต่ว่า
อืม เพียวๆเลย
พี่แว่นแกมองว่าอยากให้มีอีกคนที่ถ่ายทอดอีกมุมเหมือนที่พี่บอกเลย
อ่า
ก็คือแบบเออถ้ามีอีกสีหนึ่งน่าจะสวยก็เลยเราก็เลยดูกันว่าใครเหมาะสมสุดท้ายไปจบที่คุณพัด
อ่า อืม
Sweet and Low ครับ ดีใจมาก <chuckles>
ไปติดต่อพัดยังไง
ครับเอาตามตรงก็คือ
ใครเป็นคนติดต่อ
ผม มีการเขาเรียกอะไรนะผมเคยเป็น fanboy ของคุณพัดมานานแล้วคือตั้งแต่เขาประกวด
อ่ะ
The Voice แล้ว
Sweet and Low หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ ใช่ๆผมอะ
ตั้งแต่ตอนเป็นวง Sweet and Low
จริงๆก่อนหน้านั้นผมติดตามเขาตอนเป็นทั้ง Sweet and Low แล้วก็เป็น The Voice เลยครับประกวด The Voice เลยครับร้องเพลง
อ่าอ่าอ่า
Creep ร้องเพลง Creep เลยตอนนั้น
อืมอืมอืม
แล้วผมพิมพ์ไปหาเขานานแล้วว่าผมแบบโอ้โฮเชียร์นะครับสุดยอดเลยเสียงดีมากอะไรอย่างเงี้ยจำได้เลยแล้วก็เหมือนมีการผมยังมี contact เขาในเฟซบุ๊กอะไรเงี้ยผมก็เลยติดต่อเขาไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ให้ค่ายติดต่อไปด้วยแล้วสุดท้ายก็โชคดีครับเหมือนเขาตอบรับก็เลยดีใจมาก
อ่า อ่าอ่า
<chuckles>
นานไหม
ครับ ไม่นานไม่นาน
นานไหมว่าเขาจะตอบกลับมา
ไม่นานครับไม่นานครับคุณพัดเขาชิลมากใจดีมากครับ
อ่า ได้ร่วมงานกับพัดเป็นไงบ้าง
อืม เรียกว่า เขาเรียกอะไรสมใจ fanboy ครับเพราะผมชอบเสียงคุณพัดมากอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ชอบความน้ำเสียงหวานๆที่เล่าเรื่องขมๆได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับว่า
อืม ใช่
มัน complete อะนิดหนึ่งอะคือเพลงที่มันแบบหวานซึ้งแต่ว่ามีความขมแล้วมีเสียงคุณพัดที่ถ่ายทอดความปวดร้าวนั้นอะไรเงี้ยมันดีมากแล้วเขาก็เป็นคนที่ทำงานได้
อืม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 
professional มากแล้วง่ายมากๆเป็นคนที่ easy อะครับทำงานด้วยสบายใจมาก
อ่าอ่า เขาเรียกว่ามือโปรพัดอะมือโปรคือ
สุดๆ <chuckles> โปรมากโปรมาก
ฟังฟังเห็นเนื้อมาปุ๊บอ่ะตีความเราก็ไม่ได้ fix เขาเนาะว่าต้องเป็นแนวไหนแบบพี่ตีความของพี่เลยจัดมาเลยแล้วเป็นคนที่ผมบอกเลยพัดเป็นคนหนึ่งที่ร้องเพลงได้ deep แล้วก็ emotion เยอะมาก
สุดๆครับสุดๆเลยคนนี้ผมชอบมาก
ตอนวันอัด เป็นไงบ้างอัดเพลงนี้ถึงเวลา
สำหรับการอัดผมว่ามันง่ายมากๆเลยเพราะว่าเหมือนพัดเขาอะเป็นคนเหมือนพอเห็นเนื้อปุ๊บแล้วเขา
อืม
ยิ่งเป็นเนื้อที่ถูกทางกับเขาอะว่าเล่าเรื่องขมๆแต่
อืมอืม อืมอืม
สวยงามเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยเขาตีความปุ๊บเหมือนกับแบบองค์ลงอะ <chuckles> แป๊บเดียวร้องปุ๊บมันได้เลยอะมันได้เลยน้ำเสียงแค่ลมหายใจมันยังเศร้าเลยอะเออผมว่ามันสุดยอดจริง
<laughs> คลิกมา
เออ
เออแค่พบคลิกมาตอนนั้นอ่ะตอนที่ให้พัดฟังอ่ะเป็นเสียงไกด์ใครเป็นเสียง TINN หมดเลยใช่ไหมทั้งเพลง
ถูกต้องครับ แล้วก็ผมอะทำไกด์ไปทั้งหมดไปแล้วผมอะให้เขาอัดช่วยอัด
อืม
demo กลับมาท่อนหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
เขาก็บอกได้ๆเขาใช้โปรแกรมไม่เป็นนะเขาอัดใส่มือถือมั้งก็แล้วแต่แต่ไอ้เสียงมือถือนั่นน่ะมันโคตรเพราะเลยครับเพราะมากผมไปอวดที่ค่ายทุกคนเลยว่าโอ้โฮนี่ขนาดร้องมือถือนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า เออเออเออ
มันดีมาก ครับผม
อ๋อก็คือเหมือนเราแลกกันบ้านกันอ่ะ บอกพี่พัดลองอัดมาในสไตล์ของพี่หน่อยสิเนี่ยผมอยากจะฟังเนี่ยฟังครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ใช่ๆ ใช่ครับ สุด
ร้องอ่ะ
ขนลุก <chuckles> ขนลุกเลย โคตรดี
เออ รู้สึกว่า ต้องพี่พัดแหละต้องคนนี้เท่านั้นแหละมาเพลงนี้
ใช่ๆถูกที่สุดเลย
พอเราอัดมาพร้อมกันออกมาเป็น master happy กันทั้งคู่ไหม
โอ้โฮผม happy นะแต่พี่พัดก็น่าจะ happy นะครับเท่าที่คุยดูแกเป็นคนง่ายๆอยู่แล้วไงแกไม่ได้แบบ
อ่า
แสดงออกอะไรมากอะไรเงี้ยแต่เขาดู happy ครับ
แกว่าไงบ้างตอนที่เห็นเนื้อที่เราทำหรือว่าให้เราร้องไกด์ไปอ่ะแกมี feedback กับเพลงนี้ยังไงบ้าง
อ๋อแกรู้สึกว่าเพลงนี้เหมือนคนน่าจะชอบแล้วก็เหมือนกับว่าผมอะแอบใส่กิมมิกเล็กๆว่า
อืมอืม
ประโยคแรกที่คุณพัดร้องอะจะต้องเป็นคำว่าช่วงเวลาเพราะว่าท่อน
อืม อ่า
แรกมันจะเขียนว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วผมตั้งใจเพราะว่าเพลงฮิตของคุณพัดอะขึ้นต้นด้วย
อ่าอ่า ใช่
มันเป็นช่วงเวลาผมก็เลยเอาเพลงนั้นเขียนลงไปที่ประโยคแรกแค่นั้นเองแล้วเขาก็เออเซอร์ไพรส์นะสนุกดีตรงเนี้ย
อืมก็คือเอาเพลงที่อะไรคนรู้จัก 11 โลเองก็คือเพลงช่วงเวลานี่แหละเราก็เลยแอบใส่เข้าไปเป็นกิมมิคให้พี่เขาหน่อยอ่า
อืม ใช่
ก็จัดมาออกมาเป็น
ใช่ๆ
master เพลงนี้ถึงเวลาครับ มาถึง part ดนตรีกันบ้าง แตกต่างกันไหมระหว่างใช้เวลากับถึงเวลา
ครับผม ใน mood tone ค่อนข้างจะ
อืม
ผมว่ามันมีความใกล้เดิมนะมีความใกล้เดิมมีความอะคูสติก
อืม
แต่ว่าจะมีความ หมองหม่นแล้วก็มีความ คนละทางอะอย่างถ้าเป็นใช้เวลาเนี่ยจะเห็นชัดเจนว่ามันอบอุ่นเลยอบอุ่นมีความแบบมีความหวังในความเศร้าแต่ว่าถึงเวลาเนี่ยจะเป็นความหมองหม่นแต่ว่า
อืมอืม
สวยงาม มีความคริสต์มาสอยู่ในนั้นผมแอบใส่เมโลดีที่มันมีความแบบคริสต์มาสอยู่ในนั้นนิดหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
มันอ๋อเหมือนแบบมันจะมี sound เบาๆที่มีความเป็น Jingle Bell Jingle Bell มาแล้วกินปลาทู
จริง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่า
เอาไม่ใช่แบบนั้น
พี่ไปลองฟังดูอย่างท่อน Hook อะไรอย่างเงี้ยมันจะมี
อ่า
มีเสียงประสานของคุณพัฒน์หรือของผมเนี่ย ที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นคอร์ดที่ใกล้ๆกับเพลงของเพลงคริสต์มาสอยู่
อืม
แต่ว่าต้องไปลองฟัง
อืม
ครับ
อ่านะครับของเดี๋ยวกันนะเพลงคริสต์มาสนี่ของใครเผื่อหลายๆคนจะไปแอบไปฟังแล้วก็มา adapt ฟังกับของเรา
ถ้าจำไม่ผิดนะผมคิดว่าผม inspire มาจาก มันชื่อเพลงอะไรนะครับ White Christmas หรือว่า Last Christmas นะอย่างนั้นแหละมันจะมี
อ๋อเอออ๋ออ๋อ
อย่างเงี้ยมีโน้ตอย่างงี้อยู่
อ่า
เอออันนั้นเลย
อ่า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 
คือตั้งใจเลยว่าแบบโอ้โฮอยากได้ความรู้สึกนี้
อ๋อก็คือ อ่าอ่าอ่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบมันเย็นเย็นหม่นหม่นคลุนเครือ
ครับ เออ ใช่ๆๆ
มันจะเป็นก้อนๆหม่นหม่นประมาณนั้นอ่ะ
ครับ
เออ
ใช่
เลยทำให้ใส่เข้ามาในเพลงนี้ทีนี้ไปกันที่
ครับ
part MV กันบ้าง MV ได้ใครมาช่วยครับคราวนี้
ครับผม อ๋อ MV ก็ ผมได้ผู้กำกับเก่งคนหนึ่งครับเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงมากชื่อคุณกิมนะครับก็จริงๆเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ก็จริงแต่ว่าประสบการณ์เขาโหดมากคือทำเพลงมาทำ MV มาเยอะมากๆทำแบบเป็น100ตัวแล้วมั้งผมคิดว่า
อืมอืม
แต่ว่าถ้าคนติดตาม MV ของ TINN มาตลอดกับ MV ของ TINN เพลงเนี้ย
อืมอืม
ต่างกันนิดหน่อยเพราะว่า
อ่า
MV ของ TINN ในยุคเก่ามันจะเป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาแตะใจซึ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นตัวเนี้ย
อ่า
มันจะมีความปรัชญาในนั้นแล้วก็
อ่า
มีความ art สูง ซึ่งเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะรุนแรงแตะใจระดับหนึ่งอยากให้ทุกคนไปลองดูครับ
อืม มันเป็น art เชิง story
ใช่เป็นเรื่องที่
อ่าก็คือมันมีเออ
มี concept มี story แต่ว่า
อ่า
อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่ว่ามันชี้ให้เห็นว่าเออเนี่ยชีวิตจริงเป็นแบบนี้เลยเกี่ยวกับโชคชะตาครับโชคชะตาที่เราไม่อาจฝืนได้ไปลองดูไปลอง
อืม หลายคนจะเห็นก็คือพี่ดูแล้วล่ะมันจะมีความ art แล้วก็เน้นโทนสีแล้วก็อารมณ์มันจะออกเทาๆดำๆหม่นๆเน้นสี
อืม
ขาวดำเทา
อืม ใช่คือใน
ใช่ไหม
MV เนี่ยมันจะมี2โทนครับโทนที่เป็นขาวดำ
อ่า
กับโทนที่เป็นภาพสี
อ่า
ซึ่งถ้าเราพูดกันอธิบายเลยภาพที่เป็นขาวดำอะมันคือในส่วนของที่เราไม่สามารถฝืนชะตาชีวิตได้มันโดนบังคับมาว่าต้องเป็นแบบนั้น
อ่าอ่าอ่า อืม
แต่พอเป็นภาพสีอะคือเป็นอีกแบบหนึ่งที่ใจอยากให้เป็น
อ่า
แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องวนกลับไปที่ภาพขาวดำที่เราไม่สามารถฝืนมันได้
อืม
อืม
อารมณ์เหมือนว่าขาวดำอ่ะมันคือ real คือความจริงส่วนสีอ่ะมันคือความฝันและความหวังที่อยากจะให้มันเกิดแต่มันก็ไม่ได้เกิด
อืม ใช่ ใช่
สุดท้ายคุณต้องกลับมาอยู่ในความจริงอยู่ดี
ถูกต้องครับใช่ครับ
นี่นี่เห็นไหมโอ้ผมตีปรัชญา MV ได้
ยอดยอด
<laughs> เก่ง <laughs> ตอนนี้ยอดวิวถ้าพี่จะไม่ผิดตอนนี้1เดือนเนาะปล่อยมาได้เดือนหนึ่งละ
<clears throat> ครับ
นะครับเรียกว่ายอดพุ่งมาเร็วมากล้านกว่าละ
อืม
นะครับเป็นไงบ้างหลังจากที่เราเห็นยอดวิวของเราเดือนไม่ถึงเดือนมั้งขึ้นล้านละ
ครับ
หลายคนตอบรับกับเพลงนี้ยังไงบ้าง
อืม ครับผมว่าดีใจนะครับทีมงานก็ดีใจที่มันแบบมันยังเพลงมันทำงานกับคนแล้วก็เหมือนตินได้แฟนเพลงค่อนข้างจะ เป็นเขาเรียกอะไรเหมือนเจอกลุ่มแฟนเพลงที่ค่อนข้างจะชัดเจนขึ้นอะเอาตามตรงว่าแบบ คนที่ชอบฟังแนวแบบตินเนี่ยมันคือประมาณไหนไม่ได้แค่อกหักทั่วไปอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนผมชอบเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับว่า คอมเมนต์ของ MV อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนเหล่านั้นน่ะเหมือนการมาระบาย <chuckles> เหมือนเพลงของผมมันเป็นที่ระบายความเจ็บปวดเหล่านั้น เยอะเลยก็ยินดีนะครับพิมพ์มาได้ครับผมเข้าไปอ่านทุกคนนะ <chuckles> ครับผม
ก็ คือส่วนใหญ่คนที่ไปคอมเมนต์ก็คือเหมือนว่าพี่มันตรงชีวิตผมแฮะ มันได้มัน
อารมณ์
แล้วก็เขียนอธิบายว่าชีวิตผมเป็นอย่างนี้ครับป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 ับ story มาละเป็นเรื่องเป็นเรื่องมาละ
อืม
ก็เลยทำให้เราก็เข้าไปอ่านเราก็อ๋อขอบคุณในกลุ่มที่เขาเสพดนตรีของเราด้วยความรู้สึกที่มันมีความเชื่อมโยงเนาะ
ใช่ มันอย่างคนทำเพลงอย่างพวกเราครับเราจะดีใจถ้าเพลงที่เราตั้งใจทำ มันสามารถใช้งานได้กับเขาในชีวิตจริงคือเขาสามารถใช้เพลงนี้ในวันเวลาที่เขาเศร้าหรือว่าวันเวลาที่เขาเจ็บปวดอย่างเพลงใช้เวลาเนี่ยใช้ heal ไปเลยหรือเพลงถึงเวลาเนี่ยเราสามารถใช้ในการเตือนสติเขาให้เขาหลุดออกจากความหวังลมๆแล้งๆแล้วก็อดทนผ่านมันไปได้สักทีอะไรเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีครับ
ก็เหมือนตินขอบคุณทุกๆคนนะ คือทุกคนเราจะมีคือหนึ่งบุคคลจะมีเพลงฝังอยู่ในบุคคลนั้น
ครับ อืม ก็จริงนะ
เหมือนถ้าเกิดเพลงตินขึ้นมาเนี่ยถึงเวลาผมนึกถึงคนนี้ นึกถึงเรื่องราวของคนคนนี้ กลายเป็นเพลงประจำของคนคนนั้นไป
ครับ
ก็ถือว่า
อืม
มันเป็นเพลงประจำของหลายๆคนณเวลานี้แล้วนะ ครับที่จริงอยากคุยเยอะกว่านี้ครับแต่เวลาเรามีน้อยติน
ขอบคุณมากครับดีใจ
<laughs> เดี๋ยวตินต้องไปที่อื่นต่อ
<laughs>
กำลังคุยกันมาเลยเนาะ
ได้
นะครับก็คืออย่างที่บอกว่าช่วงท้ายตินมีอะไรฝากถึงแฟนคลับของตินหรือว่าฝากถึงเพลงนี้บ้าง
ครับผม ได้เลยครับก็เพลงถึงเวลานะครับก็ปล่อยออกไปแล้วนะครับมีให้ดูในยูทูบของ Holy Fox Records นะครับแล้วก็ ถ้าใครจะติดตามเพลงของผมหรือว่าติดตามข่าวสารต่างๆเนี่ยให้ติดตามในเพจของ เฟซบุ๊กนะครับชื่อว่า TINN นะครับ TINN นะครับก็ถ้าติดตามในช่อง IG หรือว่า TikTok จะเป็นชื่อว่าตัว T นะครับแล้วก็ NAPALAI T นภาลัยครับก็จะสามารถเจอคอนเทนต์ของผมครับผม
ก็ติดตามกันได้นะครับรวมถึงเพลงอื่นๆด้วยและอย่าลืมนะครับอย่างที่ผมบอกว่าอันนี้มันเป็นซีรีส์ได้ดังนั้นฟังถึงเวลาก่อนตามด้วยใช้เวลา
ครับ ใช่ ครับ
นะครับฟังควบคู่กันให้คุณ inner แบบเต็มๆกันเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนทิ้งท้ายแน่นอนครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้ตินเล่นสดซะหน่อย
โอ้ <chuckles> ได้เลยครับ
เพราะว่าพี่เห็นแล้วล่ะพี่เห็นขอบกีตาร์แล้วล่ะเพราะตินคงมาเป็นพ็อปให้พี่ดู
นึกว่ามาก่อน
ไหนๆก็ไหนๆละนะครับเดี๋ยวเราก็เป็นธรรมเนียมอยู่แล้วล่ะว่าเราต้องทิ้งท้ายฟังกันสดๆแบบอะคูสติกที่นี่
ได้
สดๆกันทั้งหน้าแฟนเพจที่ติดตามดูอยู่ตอนนี้นะครับผมแล้วก็
ครับ
ทุกๆคนที่ฟังอยู่ใน 91 เมกะเฮิรตซ์กันด้วยนะครับลองฟังเพลงนี้แบบอะคูสติกชิลๆถึงเวลากับ TINN ฮะ
ครับ ถึงเวลาต้องยอม รับ รักเท่าไรต้องปล่อย มือ ฝืนความจริงมานานเท่าไร ถึงเวลาทำความเข้าใจ หยุดรออะไร ที่มันไม่มี ยอมรับความจริงสักที ขอบคุณครับฝากด้วยนะฮะ
และนี่ก็ถึงเวลานะครับนะฮะก็อย่างที่บอกประโยคสุดท้ายครับต้องยอมรับความจริงเสียทีนะครับผมอย่าฝืนครับนะครับบางทีฝืนมันเหนื่อยนะครับรั้นมันเหนื่อยนะครับบางทีเข้าใจในจุดที่เราต้องแยกทางกันแล้วก็ move on ต่อไปดีกว่า นะครับแล้วก็ไปฟังเพลงอื่นๆของ TINN ได้วันนี้ขอบคุณ TINN นะมาพูดคุยกับเราที่ Star Radio นะครับเดี๋ยวไว้มีซิงเกิลใหม่มาใหม่นะ
ครับพี่ยินดีครับเดี๋ยวไว้เจอ
มาเมาส์มอยเพลงกันมาเมาส์มอยเพลงกัน
ได้เลยครับพี่
ที่จริงอย่างที่บอกว่าเพลงทุกเพลงอ่ะ มันมีเอกลักษณ์ของแต่ละเพลงแล้วก็ความเชื่อมโยงของแต่ละคนไม่เหมือนกันดังนั้นเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆก็เจอกันนะได้เลย
เจอกันครับพี่
ขอบคุณครับ TINN ครับเดี๋ยวต้องไปขึ้นอื่นต่อ
ครับ พี่อาโป
ขอบคุณครับผม TINN โอเคนะครับแหละกำลังเมาท์มอยมันเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังแบบเต็มๆกันครับกับเพลงนี้ถึงเวลา TINN ฮะ
ท้ายเวลาก็บอกฉัน ว่าคงไม่มีวัน นั้น วันที่รักเราเป็นเหมือนก่อน วันที่เธอ จะกลับเป็นเหมือนเดิม เมื่อใจคนมันเปลี่ยน